หน้าเดิมไม่ได้นะคะ
ลบร้อย ฮะ สามสิบเจ็ดลบอีกสองก็เหลือสามสิบห้า
อ่า
อ่า เหลืออีกสามสิบห้าเครื่องนะครับพัดลมเหลือสามสิบห้าเครื่อง
ต้องขออภัยนะคะขออภัยหนึ่งสิบต่อหนึ่งท่านนะคะ
ครับ
ขออนุญาตนะคะถ้าคุณลูกค้าซื้อแล้วนะคะจะมาซื้อรอบที่สองถ้าหน้าเดิมเราก็ไม่ให้นะคะเราจะจะให้คุณลูกค้าได้กระจายกระจายรายได้สู่ชุมชนนะคะ อยากให้คุณทุกๆท่านได้ได้เลือกได้เลือกกันนะคะ
สามสิบห้าแล้ว
พี่ลุงจะถ่ายต่อพี่ลุง
หนี
พี่สายลุงจะถ่ายถ่ายถ่ายลุงต่อแป๊บหนึ่งเนาะพี่บอกเติมพลังแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ได้ค่ะพี่ได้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  อีกอีกสามสิบห้าเครื่อง
อ่าตอนนี้นะคะคุณลูกค้า
เหลือพัดลมอีก สามสิบห้าเครื่อง เหลือพัดลมอีกสามสิบห้าเครื่องนะครับ
ค่ะ แล้วช่วงนี้ลูกค้าสามารถนะคะแลกซื้ออ่าน้ำมันได้เลยนะคะอ่าช่วงนี้บิลใบเสร็จสามร้อยบาทแลกซื้อน้ำมันได้เลยด้านนี้นะคะด้านนี้เปิดนาทีทองแล้ว สามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทแลกซื้อน้ำมันได้เลย อ่าถ้าคุณลูกค้าไม่มีบิลใบเสร็จทำยังไง นะคะถ้าซื้อแล้วทำยังไงคะอ่ายื่นโทรศัพท์มาเลย add ไลน์เป็นเพื่อนกับทวีกิจจะให้แลกซื้อได้เลยนะคะห้าท่านเท่านั้นนะคะ ช่วงนี้คุณลูกค้า add ไลน์นะคะ Taweekit Supercenter สามารถรับสิทธิ์นะคะแลกซื้อน้ำมันได้เมื่อกี้บอกกี่ท่านคะ ไม่ได้
อ่ะพัดลมอยู่
ห้าห้า
ฟัง
ฝั่งนู้นนะครับพัดลมพัดลมอยู่ฝั่ง
ห้าค่ะพี่
ห้าให้สิบเลยก็ได้
นู้นเนาะ
ให้สิบ
อ่ะให้สิบเลย
ใครที่
ยื่นเลยค่ะยื่นเลยยื่นให้กับเจ้าหน้าที่สุดหล่อสุดสวยได้เลยนะคะใครหล่อใครสวยเข้าไปหาได้เลยเพื่อยืนยันนะคะยืนยันว่าเป็นเพื่อนกับทวีกิจ ตอนนี้นะคะรู้สึกเวลาโควิดไม่ดีเลยเนาะเวลาพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยปิดปากแต่จำเป็นต้องปิดเนาะตามอ่าพัดลมพัดลม อ่าด้านโน้นมีบัตรคิวนะคะพัดลมขอบัตรคิว ต้องขออนุญาตนิดนึงนะคะคุณลูกค้าที่ซื้อไปแล้วก็ได้สิทธิ์แค่หนึ่งครั้ง
ขออนุญาตถ่ายรูปนะคะ
นะคะสิทธิ์แค่หนึ่งครั้งนะคะ
คุณลูกค้ากล้องนี้จ้ากล้องนี้จ้าคุณลูกค้าทางนี้จ้า สักครู่นะคะ
อ่า
หนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
ได้ทุกคนค่ะได้ทุกคนค่ะ ไม่ต้องแย่งกันได้ทุกคน แต่ คนไหนหลาย
พี่นิคมหันมาทางนี้หน่อยหนูขวาง
หลายบินก็ ต้องเป็น
หัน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 เข้ากล้องอย่างนี้
ต้องเป็นครอบครัวที่มาต่อคิวนะคะหนึ่งท่านเท่านั้นนะคะหนึ่งท่านเท่านั้นนะคะอ่ะตอนนี้พัดลมซื้อ
จ้าคุณลูกค้า
หนึ่งพัน บาทรับสิทธิ์แลกซื้อพัดลมได้
มองกล้องนะคะคุณลูกค้ากดเยี่ยมให้หน่อยค่ะยิ้มหวานๆนะคะเยี่ยมค่ะเยี่ยมค่ะหนึ่งสองสามเปิ้ลมองกล้องกับพี่หน่อยเปิ้ลหนึ่งสองสาม
ยังมีนะคะ ลูกค้าต้องมาต่อบัตรคิวด้านนี้
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะท่านถัดไปเชิญค่ะ
อ่านะคะจ่ายเงินตรงนี้นะคะจ่ายเงินตรงนี้ค่ะ จ่ายเงินตรงนี้ขอ
ค่ะถ่ายรูปด้วยกันนะคะ
อ่าไหนคะ อันนี้เป็นเพื่อนกับทวีกิจกดติดตามแล้วอยากอยากให้กดอันนี้ค่ะ
หนึ่งสองสามค่ะ โอเคค่ะ
อ่า add add ไลน์เมื่อกี้กติกาเราบอก add ไลน์เนาะ
เดี๋ยวชำระเงินตรงนี้นะคะ
อ่า add ไลน์คุณลูกค้าเพิ่มเพื่อน add ไลน์เลยค่ะ
อ่ะพัดลมเหลือเท่าไหร่พี่นนท์แจ้งหน่อย เหลือเยอะพัดลมเหลือสามสิบกว่าเครื่องนะครับ
สามสิบห้าเหลือหกสิบเจ็ดใช่ไหม
ค่ะเขียนว่า add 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 ไลน์
หนึ่งสองสามเยี่ยมค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
หกสิบเจ็ดแล้วเนาะ
ดูพัดลมให้พี่หน่อยเนาะเหลืออยู่กี่เครื่อง
คิวพัดลม
พัดลมอ่ะพี่พี่พี่โรดพาไปเลยพัดลม
อ่าไม่สามารถไลน์ไม่สามารถโหลดได้
ได้ได้จ้ะสามารถได้ซื้อได้พัดลมยังเหลืออยู่
พัดลมสามสามค่ะพี่
ยี่สิบเหลือเท่าไหร่นะ
สามสามค่ะ
สามสิบสาม
สามสองแล้ว
สามสองอ่าเลขสามสองเครื่อง
จ้า
พัดลมสี่สิบหกบาทนะจ๊ะเลขซื้อพัดลมสี่สิบหกบาท
สามเอ็ดละ เออสามเอ็ดตอนนี้เดือนเท่าไหร่นะ หกสิบเก้าลบสอง หกเก้าลบสอง
ใส่ลูกเอาไม้กับพี่เนือนเลยลุยเลย
เย่นะคะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวนะไม่วางอีก หกสิบเก้า
ตรงนี้ปากไม่ว่าง
อ่าหนึ่งนะคะคุณลูกค้า add ไลน์กับ
หกสิบเก้า
Taweekit Supercenter รับสิทธิ์นะคะแลกซื้อน้ำมันได้นะคะตอนนี้ไปแค่สองท่านเองนะคะสิทธิ์นั้นยังเหลืออยู่นะคะ
ไม่เหลือสามสาม
ยื่นโทรศัพท์ให้กับเจ้าหน้าที่เลยนะคะท่านไหนก็ได้นะคะ พัดลมก็ยังเหลืออยู่นะคะในช่วงนี้พัดลมก็ยังเหลืออยู่นะคะ อ่านะคะ ทั้งลดทั้งแลกทั้งแจกทั้งแถม ทั้งกินอ๋อโอเคฟรีด้วยทั้งลดแลกแจกแถมทานฟรีโอ้จริงๆนะคะบอกได้เลยปีนี้แจกสุดๆนะคะก็เราคืนกำไรให้กับคุณลูกค้าที่น่ารักกับชาวบุรีรัมย์ของเรานะคะเพราะว่านะคะคุณลูกค้าได้มาอุดหนุนนะคะห้างท้องถิ่นห้างคนไทยด้วยดีเสมอมานะคะถึงคิวที่เราจะลดแลกแจกแถมทานฟรีก็มากันนะคะหนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียวนะคะทุกๆเดือนตุลาคมนะคะะตอนนี้พัดลมยังเหลือนะคะคุณลูกค้ามารับบัตรคิวด้านนี้ได้เลยนะคะซื้อสินค้า
ค่ะเชิญค่ะ หนึ่งครอบครัวหนึ่งสิทธิ์จ้า เชิญถ่ายรูปตรงนี้ก่อนนะคะ ยี่สิบเจ็ดค่ะพี่
หนึ่งพันบาทขึ้นไป
นี่นี่นี่
นะคะ หนึ่งพัน บาทคุณลูกค้าจะได้
พี่คุณลูกค้าคะขออนุญาตถ่ายรูป
นะคะรับสิทธิ์นั้นทันทีนะคะะช่วงนี้คุณลูกค้าเพิ่มเพื่อนนะคะเพิ่มเพื่อนกับไลน์ทวีกิจนะคะคุณลูกค้าสามารถรับสิทธิ์นะคะ
กดเยี่ยมให้หน่อยค่ะคุณลูกค้าค่ะ หนึ่งสองสามโนมาหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
แลกซื้อ นะคะแลกซื้อได้เลยว่ายังไงคะ อ่าพัดลมไปไปต่อคิวด้านโน้นเลยอ่าน้องแน่จ๋าพัดลมค่ะพัดลม
พัดลมเชิญค่ะ
อ่า ได้ค่ะได้ได้ได้ ค่ะนะคะ
แป๊บนึง
แล้วก็
เดี๋ยวถ่ายวิดีโอก่อน
แลกซื้อพัดลมเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณลูกค้าอย่าลืมนะคะอย่าลืมนำบิลไปจับรางวัลด้วยนะคะไปไหนคะ
ยังไม่ได้ถ่ายวิดีโอฮะ
นำบิลไปจับรางวัลด้วยอ๋อติดตามใช่ไหม
เจ็ดสิบสามนะ ทางนี้ค่ะ พัดลมทางนี้จ้า ยื่นบิลเลยจ้ะคุณลูกค้าเดี๋ยวถ่ายรูปมุมนู้นแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ คุณลูกค้าถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะจ๊ะทางนี้ค่ะพี่นิคมหามุมลูกค้าอยู่ด้านอีกด้านหนึ่งด้านนี้จ้ะคุณลูกค้ารับคูปองด้านนี้จ้า ยิ้มหวานๆนะคุณลูกค้ากดเยี่ยมให้หน่อยค่ะ
ฮะ ไม่น่ารักเลยพี่โรดไปหาคนอ้วนอ้วนที่ไหนพนักงานเรามีแต่คนแค่อวบระยะสุดท้ายเท่านั้นเองอวบแบบน่ารัก
คุณลูกค้าขออนุญาตถ่ายรูปนิดนึงนะคะ หนึ่งสองสาม
โอ้
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ไม่น่ารักเลยอ่ะอ่ะอ่ะเขาแซวกันเล่นไม่เป็นไรนะคะ
รับพัดลมแล้วถ่ายรูปด้วยกันหน่อยนะคะคุณลูกค้าเข้ามุม
อ่านะคะ
จ้าขออนุญาตถ่ายรูปนะคุณลูกค้าเยี่ยมให้หน่อยค่ะเยี่ยมให้หน่อยค่ะหนึ่งได้ไหมเนาะ
ช่วงนี้นะคะแลกซื้อ่
หนึ งสอง
แลกซื้อน้ำมันนะคะ
สามเยี่ยมค่ะเยี่ยมค่ะ
สี่ขวดหนึ่งร้อยบาทคุณลูกค้ามีบิลใบเสร็จแค่สามร้อยบาทก็แลกซื้อได้แล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวชำระเงินด้านนี้นะจ๊ะ ใครได้คูปองแล้วรับพัดลมเลยค่ะ
เป็นน้ำมันทับทิมนะคะสี่ขวดหนึ่งร้อยบาท
เยี่ยมให้หน่อยจ้าคุณลูกค้าหนึ่งสองสามโนปอนแล้วเข้าเฟรมหน่อยหนึ่งสองสามเอ้ยยิ้มแล้วนั่นน่ะ
เงื่อนไข ก็คือมีบิลใบเสร็จนะคะสามร้อยบาทเงื่อนไขที่หนึ่งเงื่อนไขที่สองถ้าลูกค้าไม่มีบิลครบสามร้อยบาทลูกค้า
ต่อเลยจ้า
add ไลน์เป็นเพื่อนกับ Taweekit Supercenter ได้เลย
กดเยี่ยมให้หน่อยนะคะหนึ่ง
สิทธินั้นคุณจะได้รับสิทธิ์แลกซื้อทันทีส่วนพัดลมส่วนพัดลมนะคะ
สอง สามยิ้มหวานๆค่ะขอบคุณค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะชำระเงินด้านนี้นะคะ
ก็ ยังมีคิวอยู่นะคะ พัดลมไปต่อคิวด้านโน้นเลยค่ะ รับบัตรคิว นะคะต้องขออนุญาตมีบัตรคิวอ่าน่ารักมากเลยอ่ะแชทเลยจะแลกซื้ออ่าแล้วก็อย่าไปบล็อกนะคะเขาจะมีรายการต่างๆให้อ่าแลกซื้อได้เลยอ่าน้ำมันตรงนี้ค่ะแลกซื้อน้ำมันตรงนี้เลย ใครที่เพิ่มเพื่อน Taweekit Supercenter นะคะตอนนี้โซเชียลเร็วว่องไวนะคะก็เดี๋ยวเราจะมีส่งเข้าไปหาก็ส่งเข้าไปได้เลยอ่านได้เลยนะคะ ใช่ค่ะถ้ามาสองคนก็ต่อคิวเองเลยค่ะแต่ต้องต่อบิลค่ะถ้าหน้าเดิมเขาไม่ให้นะคะที่นี่เขามีคนสแกนหน้าไว้เลยนะคะ
ไหน
กติกานะคะในการแลกพัดลมเหลือกี่เครื่องคะน้องแนท
ยี่สองค่ะพี่ยี่สิบสองค่ะ
เหลืออีกยี่สิบยี่สิบยี่สิบสองนะคะ แลกซื้ออะไรคะ พัดลมเจ็ดสิบเจ็ดไปแล้วไม่ใช่เหรอคะลองดูมีไหมคะ เจ็ดสิบแปดอ้าวเจ็ดสิบเจ็ดเมื่อกี้ยังไม่มาซื้ออ่ะต่อได้เลยค่ะ
รับพัดลมก่อนจ้าคุณลูกค้า จ้ารับพัดลมก่อนจ้า
ถ่ายรูปเป็นเป็นหลักฐานก่อนค่ะ
ลูกค้าถ่ายรูปด้วยกันนะคะกดกดเยี่ยมให้หน่อยนะคะ
อ่าเชิญเลยค่ะ รับสิทธิ์แลกซื้อพัดลมได้ด้วยรับสิทธิ์แลกซื้อน้ำมันได้ด้วย
หนึ่งได้ไหมเอ่ย ค่ะ เธอด้านนี้จ้ะเธอ
อ่ะเดินไปด้านโน้นเลยค่ะเดินไปด้านโน้นเลยค่ะคุณคุณพี่ขาเขากำลังถ่ายรูปอยู่ค่ะ อ่ะพี่ทองใบอุ้มเลยใช่ไหมคะ <laughs> โอ้อุ้มเลยอุ้มเลยนะคะโอเค
ศูนย์อาหาร เฉพาะลูกค้า
อ่ะให้ให้ซื้ออันนี้ก็ได้ค่ะน้ำมันนะ พัดลมด้านนี้ค่ะ ต้องขออภัยนะคะร้านค้าร้านเช่า พี ซี บี เอ พนักงานขอสงวนสิทธิ์นะคะ ค่ะขอสงวนสิทธิ์เราไม่ให้นะคะเพราะว่าเราให้เฉพาะลูกคุณลูกค้านะคะ แต่ถ้าแลกซื้อน้ำมันอ่ะให้ไม่เป็นไร นะคะ การแลกซื้อจักรยานการแลกซื้อกระเป๋าเดินทางการแลกซื้อพัดลมนะคะเราสงวนสิทธิ์ให้กับลูกค้าเท่านั้นนะคะ
แจกเหลือเฟือจนลูกค้าไม่อยากได้เนาะ
ถ้าเป็นร้านค้าเช่านะคะเป็นช็อปต่างๆเป็นพนักงาน พี ซี บี เอ แคชเชียร์พนักงานห้างเราขอสงวนสิทธิ์นะคะเนื่องจากว่าเราอยากให้คุณลูกค้าตรงตรงตัวเลยนะคะตรงตรงเต็งๆเลยนะคะมอบให้กับน้ำมันแลก อ่าแลกซื้อหรือยังคะ ตรงนี้เลยค่ะ สำหรับการแลกซื้อน้ำมันนะคะคุณลูกค้ามีบิลใบเสร็จสามร้อยบาทหนึ่งครอบครัวต่อหนึ่ง หนึ่งครอบครัวต่อหนึ่งบิลอันที่หนึ่ง อันที่สอง คุณลูกค้า add ไลน์กับ Taweekit Supercenter ตอนนี้ยังมีนะคะก็รับสิทธิ์แลกซื้อน้ำมันได้สี่ขวดหนึ่งร้อยบาท ราคาต่ำกว่าทุนนะคะ สำหรับคุณลูกค้า
เชิญค่ะเชิญค่ะพี่นิพนธ์ให้ลูกค้ายืนตรงนี้พี่
นะคะ ร้านค้าเช่าต่างๆถ้ามามาแลกเองเราต้องสงวนสิทธิ์ถ้า
รบกวนถ่ายรูปด้วยกันหน่อยนะคะคุณลูกค้า
เป็นในส่วนของครอบครัวของคุณเราไม่ว่านะคะให้ครอบครัวมาได้
ค่ะกดเยี่ยมให้หน่อยค่ะ กดเยี่ยมให้หน่อยค่ะคุณลูกค้าหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
แต่ตัวคุณไม่ได้นะคะต้องสงวนสิทธิ์ตามกติกาและเงื่อนไขเราอยากให้เป็นลูกค้าจริงๆเพราะว่ามีลูกค้ามาร้องเรียนว่าเอ๊ะทำไม
เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะชำระเงินด้านนี้เลยจ้า
คนที่อยู่ในช็อปคนที่เป็นร้านค้าเช่ามีสิทธิ์ก่อนเราเนื่องจากว่าคุณมาทำงานนะคะ
สวัสดีค่ะพัดลมด้านนี้จ้าคุณลูกค้ารับคูปองด้านนี้ก่อนนะคะ
อันนี้คือโดนร้องเรียนมาต้องสงวนสิทธิ์
จ้าพัดลมด้านนี้เลยจ้าเรารับคูปองเสร็จแล้วเดี๋ยวรับพัดลมถ่ายรูปด้วยกันนะคะ
ถ้าคุณจะมาจับรางวัลหรือซื้อ คุณต้องให้ครอบครัวของคุณมารอเองนะคะต้องสงวนสิทธิ์นะคะ
จากคุณลูกค้าได้คูปอง
ต้องขออภัยไว้นะตรงนี้ด้วยนะคะ
จ้าคุณลูกค้ามองกล้องนะคะ
ถ้าญาติคุณก็ไม่ว่าค่ะญาติคุณมาต่อคิวเองได้เลย
ถ่ายรูปกับพี่หน่อยลูก เยี่ยมให้หน่อยเยี่ยมให้หน่อยนะเออยิ้มหวานด้วยน่ารักจังเลยหนึ่งสองสามเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอ้โห
อ่าไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร ค่ะ แนะนำครอบครัวมาได้แนะนำญาติมาได้เพราะว่าคุณก็คือลูกค้าเราเหมือนกันนะคะ
ชำระเงินด้านนี้นะจ๊ะ เชิญต่อค่ะคุณลูกค้า
แต่ถ้าตัวคุณเองเราขอสงวนสิทธิ์นะคะ อ่า
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าเชิญค่ะพี่
ค่ะช่วงนี้พัดลมยังเหลือนะคะคุณลูกค้ามาต่อคิวได้เลยนะคะคุณลูกค้ามาต่อคิวได้เลย
หนึ่งสอง จ้ะเดี๋ยวชำระเงินด้านนี้
นะคะ ยังมีเราก็จะเจอกันอีกหนึ่งรอบนะคะรอบจักรยานสามคันแล้วก็ กระเป๋าห้าใบแล้วก็พัดลมอีกหนึ่งร้อยเครื่องในราคาสี่สิบหกบาทยกเว้นกระเป๋าเท่านั้นที่ราคาเก้าสิบเก้าบาทนะคะ
บินวันที่หนึ่งตุลาคมไม่ได้จ้าบินต่อวันนะคะ บินก็คือต่อวันเลยค่ะซื้อวันนี้แลกวันนี้นะคะจอบตอบคุณลุงรัตน์นะคะโอเคค่ะโอเคค่ะ
ในช่วงนี้นะคะ อ่าเชิญค่ะเชิญเชิญ
สวัสดีค่ะ
ลูกค้าได้สองรอบหรือยังคะพี่โรดดูด้วยนะจูงแขนมาอ๋อนะคะโอเคโอเคดีมากเลย อยู่ค่ะ ช่างทิพย์ช่างอ้วนมีเบอร์เอาเบอร์พี่เนียนโทรก็ได้
ขออนุญาตถ่ายรูปนะคะ พัดลมกับหัว กดเยี่ยมไปหน่อยค่ะคุณลูกค้าเยี่ยมไปหน่อยค่ะ หนึ่งสองสามขอบคุณค่ะเรียบร้อยค่ะชำระเงินด้านนี้ค่ะ
ค่ะนะคะ
ท่านถัดไปเชิญ
ลูกค้าแลกซื้อน้ำมันหรือเปล่าคะ
อันนี้จานทำไปคุณลูกค้าเชิญค่ะพร้อมหรือยังเอ่ยคูปองได้แล้วเนาะจ้ะถ่ายรูปด้วยกันนะคะหนึ่งสองสามยิ้มหวานๆค่ะยิ้มหวานๆค่ะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะเยี่ยมค่ะเชิญค่ะ
ได้ค่ะแลกซื้อน้ำมันอย่างเดียวนะคะอ่ามาเลยค่ะ
ชำระเงินด้านนี้นะคะรับคูปองด้านนี้จ้ะคุณลูกค้าค่ะและซื้อพัดลมด้านนี้จ้ะ
พี่เริ่มมาดูให้หน่อย add ไลน์ทวีกิจเลยค่ะจะได้สิทธิ์รับซื้อ
ยิ้มหวานๆนะคะสวยๆเลยค่ะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะเรียบร้อยค่ะด้านนี้จ้ะคุณลูกค้าค่ะชำระเงินด้านนี้นะ
น้ำมันสี่ขวดหนึ่งร้อยบาท ถ้าไม่มีบิลใบเสร็จก็ add ไลน์ทวีกิจเพิ่มเพื่อนเลยนะคะ add แล้วอย่าเพิ่งบล็อกนะคะเราจะมีข่าวสารดีๆส่งถึงคุณ ส่งถึงตัวต่อตัวเลยนะคะ มีรายการอะไรเราก็จะส่งเข้าไปที่ไลน์เลยค่ะ เข้าไปที่ไลน์เพิ่มเพื่อนเลยค่ะ
จ้ะคุณลูกค้าถ่ายรูปด้วยกันนะคะหนึ่งสองสามยิ้มหวานๆค่ะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะชำระเงินด้านนี้ค่ะ สอง พี่นับได้แปด ตรงไหมตรงไหมสองสี่หกแปดสิบสิบสอง สิบสองสุดท้ายจ้า สิบสองพี่ กระเป๋าแลกซื้อด้วยไหมคะแลกซื้อจ้ะ
ต้นบ่ายก็มีเหมือนเดิมใช่ไหมกระเป๋าห้าใบเหมือนเดิม
กระเป๋า จ้ะ จ้ะ รอบถัดไปนะคุณลูกค้ารอบบ่ายสองค่ะรอบบ่ายสอง
บ่ายสามก็แลกซื้อพนักงานเราได้นะ
ค่ะ พัดลมยังเหลือนะเนี่ยคุณลูกค้า
บ่ายสามแลกซื้อพนักงานเราได้ทุกคน
เอาเหรอ ไอ้หนูเอาคนไหนดีเนาะ
ฮะ เอาคนไหนก็ได้นะ
เอาคนไหนดีเนาะ
แลกแลกซื้อได้หมด
ขอโทษจริงๆเพราะผมมีเจ้าของแล้ว
ด้วย
ผมจะไปแบบนี้ไม่ได้
รับสิทธิ์แลกซื้อน้ำมันค่ะทองใบครับ
โอ้ ย
แลกซื้อไม่ได้นะ พัดลมแลกซื้อพัดลม
ซื้อครบ หนึ่งพัน บาทไปต่อคิวแลกซื้อพัดลมได้เลย
มีแลกซื้อพนักงานด้วยนะคะ
ไปสุดท้ายยังอ่ะไปด้านหาน้องนี่เลยหาน้องเลยแน่แน่ยาวดูพัดลม
อีกสิบอีกสิบสองตัวจ้า
เฮ้ยกี่ตัวนะ
สิบสองตัวค่ะ คุณลูกค้าถ่ายรูปด้วยกันหน่อยนะคะทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะขออนุญาตทางนี้นะคะ ยิ้มสวยๆให้กล้องหน่อยนะคะโอ้โอ้โอ้ หนึ่งสองสามเยี่ยมค่ะขอบคุณค่ะชำระเงินด้านนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับกติกาแลกซื้อนะคะคุณลูกค้ามีบิลใบเสร็จนะคะซื้ออะไรก็ได้ถ้าไม่ถึงพันก็รวมให้ครบ
ตกลงมาเหลือเท่าไหร่เนี่ย ตกลงมาเหลือเท่าไหร่
หนึ่งพัน บาทนะคะนำบิลใบเสร็จนะคะมารับสิทธิ์แลกซื้อพัดลมได้ในราคา สี่สิบหก บาทแล้วก็รับสิทธิ์แลกซื้อจักรยานได้ในราคา สี่สิบหก บาท แล้วก็รับสิทธิ์แลกซื้อกระเป๋าเดินทางได้ในราคา สี่สิบหก บาท วันนี้
คูปองเหลือสิบเอ็ดแต่พัดลมเหลือ
รอบนี้นะคะคุณลูกค้าจะเหลือพัดลมนะคะขอหนึ่งสิทธิ์ต่อหนึ่งครอบครัวนะคะถ้าใครซื้อแล้วจะเวียนมาซื้ออีกไม่ได้นะคะต้องขอความร่วมมืออยากจะให้แบ่งปัน
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ ค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปด้วยกันหน่อยนะคะคุณลูกค้า
ถ่ายรูปนิดนึง
กับ ครอบครัวอื่นด้วยเพราะว่า
หนึ่งสองสามเยี่ยมครับขอบคุณค่ะชำระเงินด้านนี้จ้ะคุณลูกค้าค่ะ
รายการนี้ เดินได้ค่ะเดินได้คุณลูกค้าเดินไปเลย ค่ะ
ถ่ายรูปนิดนึงเนาะหนึ่งสองสามค่ะคุณลูกค้ามองกล้องนะคะ
ขอสิทธิ์นะคะหนึ่งท่านต่อหนึ่ง่บิลใบเสร็จนะคะ
หนึ ง สองสามโน่แบบหน้าไร้อารมณ์มากเลยโน่เป็นไร
ถ้าลูกค้ามีบิลใบเสร็จหนึ่งพันบาทสองใบคุณลูกค้าต้องให้ครอบครัวมายืนต่อคิวนะคะ
ทำหน้าให้แบบเผลอ คุณอยู่หน้ากล้องคุณต้องใส่อารมณ์เหมือนพี่นิคมดิโอ้โหยิ้มหวานทุกรูปเลย
จะซ้ำไม่ได้ นะคะ รอบที่หนึ่งรับไปแล้วรอบที่สองก็ไม่ได้นะคะต้องขอสงวนสิทธิ์นิดหนึ่งนะคะคุณลูกค้านะคะต้องทำตามกติกานิดหนึ่งนะคะขอความร่วมมือทุกๆท่านนะคะ ในการจับรางวัลนะคะในการแลกซื้อนะคะ ขออภัยในความไม่สะดวกนะคะ
แลกซื้อเมื่อวานพัดลมพังโอ้โหตอบอยากเลยเปลี่ยนได้ไหมพี่ เปลี่ยนได้เนาะ ไหนผู้จัดการไปไหน เปลี่ยนได้เนาะพี่โรจน์พัดลมพัง พัดลมพังว่างั้น เดี๋ยวคุณลูกค้าคุณลูกค้าเอามาเช็คนะจ๊ะ เช็คไหมเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงขออนุญาตคุยกับผู้จัดการ อ่าคุณเมยาค่ะ
ค่ะนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่
เดี๋ยว ตอบคุณเมยานะคะ
แลกซื้อจักรยานแลกซื้อพัดลมไปแล้วนะคะของเมื่อวานวันนี้ก็สงวนสิทธิ์นะคะ
เฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้วะ
ก็ ให้คนอื่นด้วยนะคะ
เฮ้ยมันเป็นอะไรวะ
ค่ะขออภัยในความไม่สะดวกนะคะเราต้องจำเป็นต้องทำตามกติกานิดนึงเพราะว่าเรามีร้องเรียนมาทาง Facebook
คุณเมยายังอยู่ไหมคะพิมพ์พิมพ์คอมเมนต์มาหน่อยค่ะ
มีร้องเรียนมาทางเพจเว็บไซต์ของทวีกิจนะคะว่าห้างทวีกิจเราไม่ ทำตามกติกานะคะดังนั้นเราขอสงวนสิทธิ์คุณลูกค้าที่แลกซื้อพัดลมไปแล้ว
คุณเมยายังอยู่ไหมคะ
นะคะรอบนี้รอบหน้าก็ขอเป็นท่านอื่นต่อไปนะคะแล้วก็สำหรับคุณลูกค้าที่แลกซื้อกระเป๋าไปแล้ว
เมยายังอยู่ไหมคะเอ๊ะทำไมคอมเมนต์แปลก
รอบที่แล้วรอบหน้าเราก็ขอสงวนสิทธิ์นะคะไม่ให้นะคะเพราะว่าเราก็ขออนุญาตทำตามกติกานิดนึงเพราะว่ามีลูกค้าร้องเรียนมานะคะว่าเอ๊ะทำไมลูกค้าคนนี้
ๆเอ่ออย่างนี้คุณลูกค้า แม่ค้าไปกินส้มตำกันดีกว่า โอ้ย ชวนไปกินส้มตำเหรอพี่ว่างั้นนะเออ
แลกแล้วแลกอีกนะคะถึงถึงถึงก่อนมีสิทธิ์ก่อนก็จริงนะคะแต่อยากจะให้คุณลูกค้า
ตอบคุณ เมยานะคะเดี๋ยวเอาพัดลมตัวที่มีปัญหามากลับมาที่ห้างนะคะ
นะคะได้ นะคะ รับ กันอย่างทั่วหน้านะคะ
ขออภัยกับ
สำหรับรอบที่สองเราจะเริ่มแจกบัตรคิวในเวลานะคะ
ปัญหาที่เกิดขึ้น คุณเมยาตอบหน่อยค่ะเออไม่ตอบแล้วหนูจะไปกินส้มตำแล้วนะคะ
ในเวลาบ่ายโมงครึ่ง นะคะแจกบัตรคิวในเวลาบ่ายโมงครึ่งนะคะ
พี่สุพีบอกไปกินส้มตำกันเอ
แล้วก็เวลา สิบสี่นาฬิกาหรือบ่ายสองโมงเราจะทำการ
อดิ เอ อยู่ไหมคะพี่เมยาคุณเมยา
อ่า
คุณเมยายังอยู่ไหมคะไปแล้วเหรอทำยังไงจะติดต่อลูกค้าได้เดี๋ยวทัก เฟซบุ๊ก หานะคะ เมยา
คะ อ่านะคะ
ไอไม่ได้ถ่ายรูป
อ้าวดูโอมาพร้อมกันเลยโน่มีฝาแฝดมาด้วย ถูกต้อง
ถ่ายรูปด้วยนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้ามองกล้องค่ะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะเยี่ยมค่ะ คุณ คุณเมยา
ค่ะนะคะ
ไปแล้วเหรอคะ
เรียนท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะคะวันนี้นะคะวันสุดท้ายของการจัดรายการนะคะฉลองครบรอบ
ไปแล้วเหรอ
สี่สิบหก ปีทวีกิจกรุ๊ปนะคะวันนี้วันสุดท้ายเราเดินทางมาถึงวันสุดท้ายคือวันที่เก้าแล้วนะคะคุณลูกค้าที่มาช้อปปิ้งในวันนี้นะคะมีบิลใบเสร็จอย่าลืมนะคะหนึ่งพันบาทต่อที่หนึ่งคุณลูกค้าไปจับรางวัลได้ที่บริเวณแกรนด์ฮอลล์นะคะโปรโมชั่นแกรนด์ฮอลล์นะคะที่บริเวณทางเข้าประตูชาบูชิหรือประตูสามนั่นเองนะคะ
เอากลับกล้องไปกลับกล้องมาอยู่ได้เลย พี่ ตอนนี้เหลือเท่าไหร่นะสองสี่ หกเหรอ หกเครื่องสุดท้ายจากคุณลูกค้าของรอบนี้นะคะ
ต่อที่สองคุณลูกค้านำบิลใบเสร็จนะคะมารับสิทธิ์แลกซื้อพัดลมได้ในราคา
หกเครื่องสุดท้ายค่ะ โอ้ย
สี่สิบหกบาทนะคะสำหรับพัดลมคุณลูกค้า
เดี๋ยวมันจะยุบ เอ้ย
แลกซื้อของรอบที่แล้วแล้วรอบนี้ก็ไม่สามารถนะคะมาแลกซื้อ
มันยุบจริงว่ะ นะคะ ค่ะพัดลมเหรอคะเชิญค่ะด้านนี้จ้ะคุณลูกค้ารับคูปองด้านนี้จ้ะ
ในรอบที่สองได้คนแจกบัตรคิวกรุณาดูด้วยนะคะเราจะให้คุณลูกค้า
กรุณาดูดูด้วยนะคะ
นะคะอารอบต่อรอบเท่านั้นนะคะถ้ารับไปแล้วต้องขออนุญาตให้กับท่านอื่นด้วยเพราะว่าเรามีร้องเรียนมาด้วยนะคะในเพจและในเว็บไซต์ของทวีกิจนะคะ
ทำยังไงจะจำหมดหนึ่ง สองสาม โอเคค่ะขอบคุณค่ะ แสดงว่าต้องเอาแฟ้มแฟ้มหนึ่ง
เราก็เลยให้น้องที่แจกบัตรคิวเป็นเจ้าเดิม นะคะเป็นพนักงานท่านเดิมจะจำจะจำหน้าคุณลูกค้าได้ขออนุญาตสงวนสิทธิ์ท่านที่ซื้อไปแล้วนะคะอ่าก็แบ่งปันให้กับคนอื่นด้วยเพราะว่า เราขออนุญาตทำตามกติกาเงื่อนไขเนื่องจากว่ามีร้องเรียนมาเยอะเลยว่าเอ๊ะท่านนี้ต่อแล้วต่ออีกเราไม่มั่นใจว่าคุณลูกค้า
หนึ่ง สองสาม ค่ะ
นะคะ
สำนักงานด้านนี้จ้า
มาต่อเพื่อที่จะต่อให้คนอื่นหรือเปล่าเราไม่ทราบนะคะแต่เราขอสงวนสิทธิ์ถ้าเป็นหน้าเดิมเราจะไม่ให้นะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปถ้าบินใบเสร็จมี สามพัน ก็ได้ชิ้นเดียวหนึ่งชิ้นต่อหนึ่งคนต่อหนึ่งครอบครัวนะคะขออนุญาตแบ่งปันให้กับคุณลูกค้านะคะท่านอื่นด้วยนะคะ
นี่นี่อ้วนหลบนิดนึง มารับบัตรคิวแล้วก็รับพัดลมด้านนี้นะจ๊ะแล้วก็ใส่กันด้าน
อ่าช่วงนี้ซุปเปอร์แวร์ซื้อหนึ่งฟรีหนึ่งกิโลก็จัดรายการนาทีทองอยู่ที่บริเวณประตูนะคะทางเข้าสเวนเซ่นหรือประตูอาราว
ถ่ายรูปด้วยกันนะคะหนึ่งสอง
นะคะก็
หนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ไปซื้อได้เลย วันนี้วันเดียวนะคะวันสุดท้ายด้วยวันเดียวซื้อหนึ่งกิโลฟรีหนึ่งกิโลที่บริเวณโปรโมชั่นนะคะประตูที่สองที่บริเวณนะคะประตูสเวนเซ่นประตูอาราวนะคะคุณลูกค้าสามารถไปช้อปปิ้งไปเลือกซื้อได
ขอบคุณค่ะชำระเงินนะคะ นี่ก็ไม่กักลูกค้าให้เด้อ เออ ไม่ยอมกักลูกค้าปล่อยลูกค้าเดินผ่านเฉยนี่สองคน้เนี่ย
นะคะ แล้วก็สำหรับจุดจับรางวัลนะคะจุดจับรางวัลคุณลูกค้าสามารถไปจับได้เลยที่โปรโมชั่นแกรนด์ฮอลล์นะคะที่โปรบันไดเลื่อนหรือประตูที่สามนะคะแล้วก็กิจกรรมแจกนะคะทานอาหารฟรีนะคะคุณลูกค้าไปทานได้เลยไม่มั่นใจว่าหมดหรือยังนะคะ พี่มนลองถามสิคะว่าอาหารหมดหรือยังนะคะ เพราะว่าเราเริ่มแจกในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเหมือนกันนะคะทานอาหารฟรีสำหรับจุดทานอาหารฟรีไม่มีเงื่อนไขนะคะแต่ต้องไปต่อคิวมาห้าท่านก็ได้ทานฟรีห้าท่านนะคะฉลอง ร่วมฉลองครบรอบ สี่สิบหก ปีทวีกิจนะคะ ส่วนน้ำมันนะคะน้ำมันตอนนี้ลูกค้าซื้อได้เลยนะคะแลกซื้อได้เลย
เอาอีกแล้วนี่น้ำมันจะหมดไหมเอง อ่าคุณเมยาเนี่ย ไม่อยู่แล
พัด้ลมจักรยานรอบที่สองนะคะรอบที่สองก็คือเราจะทำการ
ว
แจกบัตรคิวในเวลานะคะในเวลาหมดยังคะ
จะหมดแล้วค่ะ
อ๋อยังเหลือนะคะ
จะหมดแล้วค่ะ
สามค่ะพัดลม
อะไรคะเหลือสามใช่ไหมคะ
หนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
เออเหลือสามเหลือสามไม่เป็นไร
สำนักเงินด้านนี้จ้ามา
นะคะ
สามตัวสุดท้ายอันนั้นอันนั้น
ส่วนอาหารทานฟรีนะคะคุณลูกค้าสามารถไปทานฟรีได้ที่ food court หรือ food hall นะคะ อ่ะตอนนี้พัดลมเหลือสามคิวเท่านั้นนะคะสามคิวสุดท้ายหมดแล้วหมดเลยถ้าสามคิวนี้หมดคุณลูกค้าต่อคิวได้ในรอบ สิบสี่นาฬิกาเท่านั้นนะคะ
รับพัดลมถ่ายรูปด้วยกันก่อนนะคะคุณลูกค้า หนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
คิวเดียวค่ะหมดแล้วอ่ามาเลยค่ะ แลกซื้อพัดลมสองคิวสุดท้าย สำหรับรอบนี้นะคะคุณลูกค้าแลกซื้อได้เลยแต่ น้ำมันค่ะน้ำมันอ่าน้ำมันยังได้เลยนะคะสี่ขวดร้อย
มานี่เลยค่ะ พัดลมนะคะ พูดเสียงเบาเสียงลูกค้าไม่ได้ยิน
ลูกค้าลังเลพัดลมสี่สิบหกบาทอย่าลังเลนะคะหมดแล้วหมด
ลูกค้าลังเลว่าพัดลมจ่าย
หมดแล้วจ้า
เลย
เหลือ
เอายังยังอีกตัวนึงยังยังคุณลูกค้าถ่ายรูปด้วยกันตรงนี้นะ
จะเจอกันอีกปีหน้าเลยนะคะ
ได้ได้ใช่ได้ไปสิ
คะ ค่ะ
พี่แนนหมดแล้วนะจ๊ะ
ยิ้มสวยๆจ้าคุณลูกค้าค่ะ หนึ่งสองสามถ่ายรูปด้วยกันหน่อยลูกหนูถ่ายรูปกับพี่หน่อยลูกเข้ากล้องหน่อยนะ
ไปทานอาหารฟรีได้เลยนะคะทานอาหารฟรีที่ฟู้ดฮอลล์
ไม่เอาเขินเขินหนึ่ง
อาหารยังเหลือนะคะอาหารยังเหลือนะคะ
สองสามโอเคค่ะ
ขอบคุณคุณลูกค้าเป็นอย่างสูงเลยนะคะขอบคุณเจ้าหน้าที่ของเราเป็นอย่างดีขอบคุณทีมงานของทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์นะคะ
หนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องๆแคชเชียร์
ชำระเงินตรงนี้นะคะ
นะคะขอบคุณคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้
ไม่ได้สองคนนี้ตาย
นะคะช่วงนี้จะเหลือ
ได้ยินเสียงถ้าหนูได้ยินถ้าหนูเป็นลูกค้าได้ยินเสียงเนี่ยหนูวิ่งหนีเลย
แลกซื้อน้ำมันเพียงอย่างเดียวนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
นี่เลยนะ
ทีมงานตบมือหน่อยขอบคุณคุณลูกค้าเจอเจอกันอีกหนึ่งรอบในรอบหน้านะคะ บ่ายโมงครึ่งนะคะสำหรับรอบนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะขอให้ช้อปปิ้งอย่างมีความสุขนะคะ
มันมีคนหนึ่งพูดไม่รู้เรื่อง ยาย
นี่ อีกรอบหนึ่งสิบสี่นาฬิกานะคะคุณลูกค้าเป็นไลฟ์สดที่ไม่สนใจคนดูเลยนะคะตอบบ้างไม่ตอบบ้างนะคะ เลื่อนดูคอมเมนต์ก่อนอยากได้กระเป๋าว่างั้น กระเป๋าคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวแจ้งหน่อยกระเป๋ารอบถัดไปอีกห้าใบจ้ะคุณลูกค้าอ่าพี่ธนชัยบอกไปทันไหมนี่โอ้ยนะคะขออภัยด้วยนะคะคุณลูกค้าพอดีว่าเป็นตากล้องด้วยถ่ายไลฟ์สดด้วยถ่ายภาพนิ่งด้วยก็จะประมาณนี้หลงลืมคนดูไปนะ อ่ะระหว่างนี้ หนูอยากตอบคำถามคุณลูกค้าที่สงสัยเกี่ยวกับกิจกรรมแลกซื้อของเรานะคะมีไหมเอ่ย มีไหมคะข้อมูลชัดเจนนะคุณลูกค้าวันนี้วันสุดท้ายนะคะแล้วก็รอบถัดไปรอบสุดท้ายของปีนี้นะคะปีที่สี่สิบหกปีทวีกิจกรุ๊ปนะคะรอบ สิบสี่นาฬิกานะคะก็ รอบถัดไปรอบสุดท้ายก็จะเป็นจักรยานสามคันสุดท้ายพัดลมอีกหนึ่งร้อยตัวสุดท้ายกระเป๋าเดินทางอีกห้าใบสุดท้ายแต่ว่า น้ำมันนะคุณลูกค้าสี่ขวดร้อยสต็อกแน่นจ้ะอ่านี่ น้ำมันสี่ขวดร้อยสต็อกแน่นค่ะ โหโตโน่มาก โชว์น้ำมันให้พี่หน่อยเยอะ พี่กล้องพี่หน่อยเนี่ย คุณลูกค้า อ๋อนี่มีแลกซื้อตอนนี้มีแลกซื้อเป็นน้ำมันค่ะคุณลูกค้าสี่ขวดร้อยจ้ะรับไหมคุณลูกค้าจ้ะตกขวดละยี่สิบห้าบาทปกติสี่สิบสองคุณลูกค้าค่ะ สี่ขวดร้อยจ้ะคุณลูกค้า
น้ำมันครับถ้าพัดลมอะไรต้องรอรอบบ่ายนะครับ
จ้ะ
ตอนนี้จะเป็นน้ำมันนะครับ
ขายน้ำมันค่ะ
น้ำมันทับทิมนะครับสี่ขวดร้อยนะครับ ซื้อสินค้าครบสามร้อยบาท
ได้เลยเหรอ
ใช่ไหมสามร้อยบาทที่ว่า
<laughs> มีหันกลับไปถามเลยนะ ได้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 
อ๋อสามร้อยสามร้อยบาท
ได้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  เอาเอามาทั้งทีมเลยมามามาช่วยขายน้ำมันหน่อยดิ
รออ่ะรอเหมือนเหมือนรอ
เอามามาช่วยหน่อยช่วยหน่อยอ่ะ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 เอ้ยโอ้มีชะโงกเลยอ่ะอ่ะเหลือเยอะไหมคะน้ำมันเนี่ยลูกค้าถามอยากจะมาแลก
นี่
ขายทั้งวันค่ะ
เออ
เหลือไม่เยอะประมาณสี่สิบห้าลัง นี่เขาดูไลฟ์สดอยู่เนี่ยลูกค้าจะได้มาซื้อเห็นไหม
อ๋อก็เขากล้อง
เอา
อันนี้อันนี้ใช้ดีนะ
อ่ะ
ไม่เคยบ่น
ยังไงยังไง
เทไปใส่กระทะมันร้อนมันก็ไม่บ่น ใช้ดี
สาระแล้วเนี่ย
คนอยู่หลังกล้องทำหน้าแบบ
ก็เยอะนะคุณลูกค้าเยอะมากเยอะมากก็ใครอยากจะใช้สิทธิ์นะคะช้อปปิ้งกับ Taweekit Supercenter ครบสามร้อยบาทขึ้นไปมาแลกซื้อน้ำมันได้เลยค่ะ โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้
พี่บอกลูกพี่จำได้หมดแหละใครได้ไปแล้วก็มาซื้อให้ คนอื่นเขาก็อยากได้เหมือนกัน ผมว่าท่านใดเด้อเขาขายจักรยานหลอกไป
โอเคค่ะลาไปก่อนนะคุณลูกค้าประมาณนี้ค่ะบรรยากาศการช้อปปิ้งขอบคุณและสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะลาให้หน่อยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลาลาพี่
เอาก็บอกให้ลาเนาะ
เออนี่นี่คือลา
เอาก็ก็ก็ลาก็สวัสดีครับวันนี้เราเดี๋ยวพบกันตอนบ่ายสองนะครับ
โอเคโอเค เอาบาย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 ให้ดูหน่อยดิ โอ้ อันนี้เยอะไปว่ะ ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ